เอาบริยาเนาะเฮาถ่ายไว้ซื่อ
เป็นน้ำคนนั่นแหละ ใช้เกาะนะฮะ
มาเลยวันหน้าตัว ก้อยปลาโอ้ยได้ปลาแล้วก็ต้องก้อย
มาซิมต้มปลา
น้ำป้อนลูกนะ
แซ่บอยู่บ่
ไข่มันนะ
ไข่ ปลามีไข่ ปลามีไข่
มันก็เยี่ยมอย่างเนี้ย
ลงไปที่นี่ที่นี่ ลงไป ลงไปตรงนี้
ลงกันว่าอยู่บนแดงบนแดงนะ
ลงตรงนี้
ปลาขึ้นแล้วเนาะมาเลย
อืม เรื่องนะ เมืองไทยปะ
กินได้ไหมเอ้า
เอาหาเด้อ เดี๋ยวลูก
มาเด้อมาเด้อ
ปลาตัวโคตรหัวบ่เนี่ย
ปลาลูกปลา
เมื่อป่วยสองคืนน่ะจริง
ปลาไหน ไป
เออ
ไป ไป
เอาบ่ตำหู
ปะ น่ะปะนาละ
เสร็จเอา
ปลาปลาก็มีบ่
อ่ะปะนาแล้ว
ฮันเด้ในกู
จัก เว้ยมันบอกได้จากโตบากันเลย
ปลาไง
ปลาเป้า
เขาเลยยืมรถเด้อเพื่อเอาเพนนะก่อน ขาไฟก่อน
ยืมรถแล้วไป
ยืมเจ้าแล้ว เอาเดี๋ยว
อืมรถมันก็ได้อ่ะ
รถเว้ยโชว์ขั้นจู
น้องสอบให้เลย
ตายชื่อ มามันก็ ตัวจกในแง่ไม่ใช่เพื่อนเขานะ
นะฮอด
จับเลยเบิดมันรถ
จักมัน
ขันจับ
มาพ้นบดอยู่หม่องใช้น้ำมัน
โอ้ยบ่ได้ให้จับได้จ้ะว่าเนี่ย จะรถเบิดน้ำมัน
อย่าเอ้ย
แต่อยู่ที่ กำแพงน้ำมันเพิ่นเมื่อกี้เบิดมัน มุนมุนอย่างเมื่อ นึงก็นึงรถเพิ่นเมื่อกี้เป็น
บลบามไข่ไหมพี่พี่
ได้จักโต
พี่พี่
ฮอดบ่สิบ
อ่ะ ปลาตกคำเดือนเลยอันนี้ให้จังบ่ฮ้อน
ปากแล้วเนี่ยที่มันเนาะ นี่แหละเดี๋ยวเสีย
อร่อยมาก ไข่นะคะ
แห้งแล้วพี่น้อง
น้ำไปน้ำไหลมาพ่อเดียว โอ้ยยามันกินยากกูไปควักหมูไป
บ่ได้ ปลา น้องไอ้น้อยนึง
มาถึง
นี่หยัง
ปิง
ปีงมาแต่ใส่
มาเอามาเอามาถังนึง
เก็บไหมลูกนะปลาที่ลูก เอาเก็บ
ใช้ถังมันมั้ง
เอามาเถอะปลาซิวบัง
บ่ใส่ปลา
อ่ะอ่ะ เก็บใช่ไปชิวให้มันหันน่ะนี่น่ะกุ้งเลยได้ตีนจ้ะ
โอ้ยมันจะแดงไข่เนาะ
ไปอยู่กลางป้า
อย่าลงมาได้ทีนี้
เขาโถกใช่เนี่ยนะ มันบ่ได้เบิ่งนะ ฮุบเอาฮุบใช้บัวหันไปเก็บบอลใหม่ ฮุบจะโลด
ฮอดบ่สิบโต
นี่มา กูนะ
บ่ได้พ้อ
มีมันก็อัดก้นมันไว้ เออ ยังพอ ระวังเด้อปลาดุกเด้อ มันตอดดิ้นตายไปได้ไปถือหยังเด้อ
เป็นคนนี้เป็นนี้
อยากกินข้าวเด้
เจ็บเลย
ยังน้ำปักบ่ เบิดแล้ว เรียบร้อยเบิดแล้วเท่านี้
นี่มันบ่ทำบ้าน
ยืนใช่แล้วบ่ มันบ่มีปลาข้ออะไรเนาะแต่มีปลาข้ออะไรครับอันนี้ มันนิ่งๆอยู่ เฉพาะบ่มีปลาข้อหลายถ้ามีปลาข้อหลายมันโดดโลด